อีกคนหนึ่งที่ถูกมองว่ามีสายสัมพันธ์กับรัสเซียก็คือจูเลียน อัสซานจ์นะครับ ชื่อของจูเลียน อัสซานจ์และ wikileaks กลับมาปรากฏบนพื้นที่ข่าวอีกครั้ง หลังจากศาลสูงในกรุงลอนดอนของสหราชอาณาจักรได้สั่งระงับการส่งตัวอัสซานจ์ไปยังสหรัฐ วันนี้คุณธรณินทร์เทพวงศ์พาคุณผู้ชมย้อนกลับไปทำความรู้จักกับผู้ก่อตั้งเว็บไซต์ wikileaks ที่เปิดโปงเอกสารลับจนเขย่ารัฐบาลสหรัฐและหลายประเทศทั่วโลกครับ
You're clear. All right, firing. Line here. State line up. Let me know when you Gavin. One shoot. Light them all up.
Zero two traffic two sixty.
Come on, fire.
คลิปวิดีโอซึ่งถ่ายจากเฮลิคอปเตอร์สหรัฐ บันทึกภาพการสังหารพลเรือนในกรุงแบกแดดของอิรักในปี สองพันเจ็ด ครั้งนั้นผู้เสียชีวิตมีเจ้าหน้าที่ของสำนักข่าวรอยเตอร์สสองคนรวมอยู่ด้วย ภาพดังกล่าวถูกเผยแพร่ทางเว็บไซต์ wikileaks ในอีก สาม ปีต่อมา ทำให้จูเลียน อัสซานจ์ผู้ก่อตั้งเว็บไซต์นี้เป็นที่รู้จักทั่วโลก และทำให้เขาต้องเผชิญกับคดีมากมาย โดยเฉพาะข้อหาเปิดเผยข้อมูลลับของสหรัฐ จูเลียน อัสซานจ์ชาวออสเตรเลียวัย ห้าสิบสอง ปี เริ่มต้นศึกษาด้านคอมพิวเตอร์ตั้งแต่ช่วงวัยรุ่น ก่อนที่ในปี สองพันหก ได้เปิดเว็บไซต์ wikileaks ที่อ้างว่าเป็นคลังของเอกสารมากกว่า สิบ ล้านฉบับ ซึ่งเป็นความลับหรือข้อมูลภายในของทางการที่เกี่ยวข้องกับสงคราม การสอดแนม และการทุจริต มากกว่า เก้าหมื่น ฉบับเป็นข้อมูลเกี่ยวกับสงครามในอัฟกานิสถาน และกว่า สี่แสน รายการเป็นไฟล์ลับเกี่ยวกับสงครามอิรัก ข้อมูลสองชุดนี้นับเป็นการรั่วไหลครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์ของกองทัพสหรัฐ นอกจากนี้ยังมีข้อมูลลับทางการทูตที่ติดต่อผ่านโทรเลขของสถานทูตสหรัฐทั่วโลกถึง สองแสนห้าหมื่น รายการถูกเปิดเผยออกมา บางส่วนมีการตีพิมพ์ใน The New York Times และ The Guardian ของอังกฤษ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสะเทือนถึงนักการเมืองและเจ้าหน้าที่กองทัพสหรัฐ จากการสอบสวนของทางการนำไปสู่การสั่งจำคุกเชลซีแมนนิงอดีตนักวิเคราะห์ข่าวกรองกองทัพสหรัฐ ฐานมีส่วนทำให้ข้อมูลรั่วไหล ก่อนที่จะได้รับการปล่อยตัวตามคำสั่งของอดีตประธานาธิบดีบารักโอบามา การเผชิญทางคดีของจูเลียน อัสซานจ์เริ่มต้นในปี สองพันสิบ อัยการสวีเดนแจ้งข้อหาล่วงละเมิดทางเพศและข่มขืน ซึ่งเขาตอบโต้ว่าข้อหาดังกล่าวไม่มีหลักฐาน มีความพยายามจับกุมอัสซานจ์ในอังกฤษ เพื่อส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดน เขาปฏิเสธข้อกล่าวหา และมองว่านี่เป็นข้ออ้างในการส่งตัวไปสหรัฐเพื่อดำเนินคดีเกี่ยวกับ wikileaks การยื่นอุทธรณ์ดำเนินมาถึงชั้นศาลสูงสุดใน
The majority has concluded that the Swedish public prosecutor.
กรุงลอนดอน เมื่อมีคำสั่งยืนยันการส่งผู้ร้ายข้ามแดนไปยังสวีเดน ปี สองพันสิบสอง จูเลียน อัสซานจ์ ลี้ภัยเข้าไปอยู่ในสถานทูตเอกวาดอร์ในอังกฤษ ท่ามกลางการเฝ้าระวังของตำรวจ อีกด้านหนึ่งมีผู้สนับสนุนมารวมตัวอยู่ภายนอก ยกย่องการเปิดโปงการกระทำที่ถูกปกปิดของเขา เจ็ด ปีในการลี้ภัยที่สถานทูตเอกวาดอร์ พร้อมกับการให้กำเนิดลูกสองคนกับสเตลล่ามอริส ภรรยาซึ่งพบกันในสถานทูต จนกระทั่งปี สองพันสิบเก้า เอกวาดอร์เพิกถอนการอนุญาตให้ลี้ภัย ตำรวจเข้าควบคุมตัวจูเลียน อัสซานจ์ ฐานไม่มอบตัวต่อศาล ถูกจำคุก ห้าสิบ สัปดาห์ กระทรวงยุติธรรมสหรัฐแจ้ง สิบแปด ข้อหาต่ออัสซานจ์ เกี่ยวกับการสมคบคิดแฮกคอมพิวเตอร์ของรัฐบาลสหรัฐ และละเมิดกฎหมายจารกรรม โดยขอให้อังกฤษส่งตัวไปยังสหรัฐเพื่อดำเนินคดี เขายังคงอยู่ในเรือนจำเบลมาร์ชมาโดยตลอด เพื่อรอการพิจารณาส่งผู้ร้ายข้ามแดน สี่ มกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด ศาลในอังกฤษตัดสินว่าอัสซานจ์ไม่ควรถูกส่งตัวไปยังสหรัฐ โดยให้เหตุผลในเรื่องปัญหาสุขภาพจิต ทางการสหรัฐยื่นอุทธรณ์สำเร็จในเดือนธันวาคม คัดค้านคำตัดสิน โดยเสนอเงื่อนไขการควบคุมตัว และให้คำมั่นว่าอัสซานจ์สามารถโอนตัวไปยังออสเตรเลียเพื่อรับโทษใดก็ได้ ระหว่างนั้นมีการจัดพิธีแต่งงานกับสเตลล่าในเรือนจำ ซึ่งเธอสวมชุดเจ้าสาว สัญลักษณ์ต่อต้านการส่งผู้ร้ายข้ามแดน ปรีดีปาเตล รัฐมนตรีมหาดไทยอังกฤษในขณะนั้น อนุมัติคำสั่งส่งผู้ร้ายข้ามแดน และมีการปฏิเสธคำร้องอุทธรณ์เมื่อปีที่แล้ว
Uh, when Australians, uh, the, the person who released the information,
ด้านแอนโทนี อัล บานิส นายก รัฐมนตรีออสเตรเลียเปิดเผยว่าอัสซานจ์ควร ได้รับการปล่อยตัว
uh, but is now released for
จน ล่าสุด
a long
ทีมกฎหมายของอัสซานจ์ได้ขอยื่นอุทธรณ์ครั้งสุดท้ายเพื่อกลับคำตัดสิน กระทั่งศาลสูงสุดของอังกฤษ มีคำสั่งให้ทางการสหรัฐยื่นคำรับรองเพิ่มเติม และรับประกันว่าอัสซานจ์จะไม่ได้รับโทษประหารชีวิต ก่อนที่จะพิจารณาอีกครั้งในเดือนพฤษภาคมนี้ กว่า สิบสี่ ปีของการต่อสู้ทางคดี ทนายความของอัสซานจ์ยืนยันว่าคดีนี้มีแรงจูงใจทางการเมือง เป็นการละเมิดเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น ด้านสหรัฐย้ำว่าเป็นความผิดทางอาญาในการเปิดเผยข้อมูลลับ สะท้อนภาพของคดีความที่ยาวนานอีกคดีหนึ่งในประวัติศาสตร์ ธรณินทร์เทพวงศ์ Thai PBS รายงาน